สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันอาทิตย์นะครับ อากาศดีสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปร่วมงานกิจกรรมนะครับ7 ขวบนะครับของรีเบลไทยแลนด์นะครับ แล้วก็มีเดวิลโรดมานะครับของพี่โอ๊ตนะครับ แล้วก็จะไปร่วมกันนะครับ วันนี้ก็มากัน 5-6 ลำนะครับ ฝั่งปราจีนนะครับ บรรยากาศแล้วก็มี ฮาร์เลย์นะครับของจ่าลิงมานำทัพให้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ไปครับ
เราซีเนียร์ไรเดอร์ เรามีน้ำใจให้กัน สองล้อทะยานสู่ฝัน ไปไหนไปกันพวกเรา แม้ลำบากแค่ไหน ทะเลน้ำตกป่าเขา เรามีความสุขไม่เบา เพราะเรามีกันเสมอ เรา กับนายแก กับฉัน เราไม่ทอดทิ้งกันไม่มีวันเปลี่ยนไป เราซีเนียร์ไรเดอร์ สองล้อใจดีมีน้ำใจ รักพี่รักน้องเพื่อนพ้องทุกคน มิตรภาพแสนดี เรามีให้กันเสมอ ได้พบปะพบเจอ เรา happy สุขสันต์ สุขให้เต็มที่เลย เพื่อนเอ๋ยมีแกมีฉัน เราจะไม่ไว้วัน มีใจมันก็มีทาง
โอเคครับ อันนี้เราก็มาถึงเขื่อนท่าด่านกันแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะมีพี่ๆจากเดวิลโรดนะครับ แล้วก็รีเบลสระบุรีรีเบลไทยแลนด์มาร่วมกันนะครับ วันนี้ เราก็มาร่วมแสดงความยินดีครบรอบ 7 ปีนะครับของรีเบลไทยแลนด์ครับผม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้ชุดพี่โอ๊ตเดวิลโรดก็เริ่มมากันแล้วครับไปเลยครับ
เราซีเนียร์ไรเดอร์ เรามีน้ำใจให้กัน สองล้อทะยานสู่ฝัน ไปไหนไปกันพวกเรา แม้ลำบากแค่ไหน ทะเลน้ำตกป่าเขา เรามีความสุขไม่เบา เพราะเรามีกันเสมอ เรา กับนายแก กับฉัน เราไม่ทอดทิ้งกันไม่มีวันเปลี่ยนไป เราซีเนียร์ไรเดอร์ สองล้อใจ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเขื่อนพระดาษนะครับพระดาษปราการชลนะครับ ก็จะมีพี่ๆจากรีเบลไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ กลุ่มพี่โอ๊ตเดวิโรสนะครับ ก็มาร่วมกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ งานครบรอบ7 ขวบของรีเบลไทยแลนด์กันนะครับ ก็มากันเยอะนะครับ วันนี้ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับ วันนี้ก็มากัน หลากหลายเลยนะครับ
สองล้อใจดีมีน้ำใจ รักพี่รักน้องเพื่อนพ้องทุกคน มิตรภาพแสนดี เรามีให้กันเสมอ ได้พบปะพบเจอ เรา happy สุขสันต์ สุขให้เต็มที่เลย เพื่อนเอ๋ยมีแกมีฉัน เราจะไม่ไว้วัน มีใจมันก็มีทาง เรากับนายแก กับฉัน เราไม่ทอดทิ้งกันไม่มีวันเปลี่ยนไป เราซีเนียร์ไรเดอร์ สองล้อใจดีมีน้ำใจ รักพี่รักน้องเพื่อนพ้องทุกคน เราซีเนียร์ไรเดอร์ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน กอดคอยังเคียงข้างกัน ไม่ทิ้งกันและไม่เปลี่ยนแปลงแก กับฉัน เราไม่ทอดทิ้งกันไม่มีวันเปลี่ยนไป เราซีเนียร์ไรเดอร์ สองล้อใจดีมีน้ำใจ รักพี่รักน้องเพื่อนพ้องทุกคน เราซีเนียร์ไรเดอร์ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน กอดคอยังเคียงข้างกัน ไม่ทิ้งกันและไม่เปลี่ยนแปลงตลอดไป ตลอดไป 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 รักกันตลอดไป